สวัสดีครับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับประจำวันเสาร์ที่ 21 ธันวาคม 2567 นะครับ เราก็มาแลกกันนะครับว่าในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีสภาพอากาศเป็นพื้นบ้างนะครับ เริ่มจากภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับก็ยังคง มีมวลอากาศเย็นนะครับแผ่ลงมาปกคลุมอยู่ทางด้านของประเทศไทยตอนบนนะครับแล้วก็เห็นเป็นย่อมความกดอากาศต่ำนะครับปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านแค่เกาะบอร์เนียวนะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมวันนี้นะครับกลุ่มเมฆในพื้นที่ภาคใต้เราแทบจะไม่มีนะครับทำให้ในช่วงเช้าวันนี้แสงแดดค่อนข้างที่จะมีได้หลายพื้นที่นะครับ ส่วนผลการตรวจอากาศโดยเรดาร์ชุมพรนะครับก็ตรวจไม่พบกลุ่มฝนนะครับในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ ส่วนผลการตรวจอากาศโดยเรดาร์สทิงพระจังหวัดสงขลานะครับเห็นเป็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนนะครับปกคลุมอยู่หน้าชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็หน้าชายฝั่งของจังหวัดนราธิวาสนะครับ ในส่วนของรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับอุณหภูมิสูงสุดแล้วว่าวัดได้ 32.0 องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้นะครับวัดได้ 16.4 องศาเซลเซียสนะครับที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ สำหรับรายงานปริมาณฝนสถานี24 ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ที่7วันเช้าและว่าถึงที่7วันเช้าของวันนี้นะครับส่วนใหญ่ก็มีฝน เป็นบางแห่งนะครับอยู่ทางตอนล่างของภาคนะครับก็คือในบริเวณจังหวัดพัทลุงนะครับสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ปริมาณฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับและฝน มากที่สุดในวันนี้นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับวัดได้ 13.6 มิลลิเมตรนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศภาคใต้ของวันนี้นะครับก็ยังคง มีฝนได้นะครับในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเกณฑ์กระจายฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 20-30 ของพื้นที่นะครับ ส่วนทางด้านตอนบนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของจังหวัดเพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีเนี่ย ในช่วงนี้เนี่ยฝนแทบจะไม่มีนะครับแล้วก็จะมีอากาศเย็นๆในช่วงหัวเช้านะครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ในช่วงของ 16-26 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ในช่วง 29-32 องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับลักษณะคลื่นลมนะครับตั้งแต่หน้าชายฝั่ง ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นไปเนี่ยเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับความเร็วลมอยู่ที่ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยคลื่นในทะเลเนี่ยสูงได้ 1-2 เมตรนะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองเข้ามาปกคลุมเนี่ยสูงได้มากกว่า 2 เมตรนะครับ ส่วนตั้งแต่หน้าชายฝั่งจังหวัดสงขลาลงมานะครับก็เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับความเร็วลมอยู่ที่ 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคลื่นในทะเลเนี่ยสูงได้ประมาณ 2 เมตรนะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองเข้ามาปกคลุมเนี่ยสูงได้มากกว่า 2 เมตรนะครับ สำหรับ ขาดไม้สภาพอากาศ7วันข้างหน้านะครับระหว่างที่ 21 จนถึง 27 ธันวาคม 2567 นะครับ บริเวณทางด้านภาคใต้ภาคตอนบนเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยฝนก็ยังค่อนข้างน้อยนะครับก็อยู่ประมาณ 10% ของพื้นที่นะครับส่วนในช่วงวันที่ 26 และ 27 เนี่ยก็มีแนวโน้มจะฝนเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีไม่มากนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 20 ของพื้นที่นะครับ สำหรับภาคใต้ภาคตอนล่างนะครับในระยะนี้เนี่ยฝนก็ยัง ค่อนข้างน้อยนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 20 ของพื้นที่ได้ตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ตอนเช้าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน